เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล แก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ ได้เวลา จะมา บรรยายธรรม ให้แก่สาธุชน ได้รู้ได้ฟัง วันนี้ เป็นเรื่องราวของ ภัทเทภัททะ ภัทเทภัททะนี่ที่เป็นคำ ที่พระพุทธองค์ตรัส แก่ พระภิกษุสาวกของท่าน ทุกรูป ให้ได้ฟังได้รู้เรื่องภัทเทภัททะ และเอามา ประพฤติ ในธรรมคำสอนของท่านต่อไป ภัทเทภัททะนี่มีต้นเรื่อง ที่เทวดาองค์หนึ่ง ที่อยากรู้ ในเรื่องของภัทเทภัททะนี่ วันนั้น มีพระสมิท ลงไปสรงน้ำ แต่เช้า ในแม่น้ำตาโป ในแม่น้ำตาโป อยู่ติดกับที่พัก มีแม่น้ำตาโปนั้นพระสมิทไปสรงน้ำแต่เช้า แต่เช้ามืด ตีสี่ตีห้า พอสรงน้ำเสร็จขึ้นมายืน ตากลมให้ตัวแห้งก่อนก่อนที่จะคลุมผ้า และเข้าไปสู่ วัด ก็มีเทวดาองค์หนึ่ง ปรากฏขึ้นมาทำแสงสว่าง ขึ้นมาทั่วตัวทั่วทิศ และก็เดินเข้าไปหาพระสมิท ที่ฝั่งแม่น้ำ และถามพระสมิทว่า ตอน เย็นวันนี้ ที่พระพุทธองค์ไปตรัส แก่พวกท่านนั่นน่ะ ท่านรู้ว่าอย่างไรหรือเปล่า ท่านเข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้าว่าอย่างไร โปรด แนะนำและอธิบายให้เรารู้ด้วย
แต่ธรรมโอสถที่
พระสมิทเลยถามว่าท่านเป็นใคร
ภาวจิตของเรา
เทวดาธรรมท่านเป็นเทวดารักษาอยู่ในป่าแถวนี้ละ ฉันอยากรู้ว่าที่พระพุทธองค์สอน ในวันนั้นในคืนเนี่ย ดีอย่างไรเป็นธรรมอย่างไรฉันอยากรู้ ขอให้ท่านจงช่วยบอกแนะแนวให้ฉันรู้มั่ง พระสมิทก็ไม่เข้าใจว่าไม่รู้
ด้วย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเรา
ไม่รู้ว่าอย่างไรผมไม่รู้ความหมายฉันไม่รู้ความหมายว่าพระพุทธองค์ว่าอย่างไร เทวดาเรียกว่าอ้าวทำไมล่ะ ก็ท่านเป็นพระ
ซึ่งธรรม
ภิกษุไม่ใช่หรือ
ใจ
ที่พระสาวกของท่านไม่ใช่หรือทำไมไม่รู้
ของตน
ท่านทำไมไม่เอาใจใส่เอาไม่
ตนเอง
ในไม่ไม่เอาใจใส่ในธรรมของพระพุทธเจ้าสั่งสอน
ตนเองเป็นกุศล
พระสมิทก็ว่าฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้
ตนดี
ถ้าอย่างนั้น
ให้เป็นที่พึ่ง
ให้ท่านจงไปศึกษากับท่านพระพุทธองค์ใหม่อีกนะ แล้วก็เอามาเล่า
ให้ท่านรักษาศีล
ให้ฉันฟังด้วย
ที่จะได้
เป็นอย่างไรเนื้อความว่าอย่างไร
ที่พึ่ง
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันเทวดาบอกให้พระสมิทไปหาพระพุทธเจ้าอีก ฉันจะคอยท่านอยู่ที่นี่
ยึดเหนี่ยว
พระสมิทนั่นก็ กองผ้าเรียบร้อยแล้วก็ไป
คิด
จะเข้าไปหาพระพุทธองค์ก็เป็นเวลาที่พระพุทธองค์พักผ่อนแล้ว
ตนแล้ว
ก็ไม่อยากเข้าไปใกล้
ก็สบายใจ
จะทำอย่างไรจะไปหาใคร
ถึงทานศีล
พระสมิทก็เดินต่อไป
เราก็จะเย็นใจ
ไปเห็นแต่คิดได้แต่ว่าเป็นพระ
เพราะเรา
พระอุบาลี
เราคิดเห็น
พระอุบาลีหรือยังไงนะฉันก็จำตอนนี้เป็นพระอุบาลีหรือเป็นพระ เลยอาสงสัยว่าต้องเป็นพระอุบาลีละนั่นเข้าไปหา
ทำหรือไม่
แล้วก็ไปกราบพระอุบาลีแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากท่านพระอุบาลี
ถ้าเราชอบ
ให้ท่าน
ชอบเรียน
ช่วยแนะนำว่าพระพุทธองค์
เข้า
สอนว่าอย่างไรในคืนวันนั้น
มากๆ ที่สาม
พระอุบาลีก็เลยว่า
ที่สามนั่นก็คือปัญญา
<coughs> ท่านจะมาหากิ่งมาหาแก่นไม้ ในเวลาที่ท่านโค่นแล้วโค่นต้นไม้ล้มลงแล้ว
ตา
ท่านจะไม่ท่านทำไมจึงไม่
ปัญญานั่นแหละ
ตัดเอา แก่นไม้
ตาเราได้
อยู่ที่โคนต้นของต้นไม้นั่น
ในใจใน
ท่านจะล่วงเลยมาทำไมที่มากิ่งก้านสาขาของต้นไม้นี่ ท่านจะมาหาแก่นไม้ ต้องไปหาที่ลำต้นไม้
จากภายใน
เธอทำไมท่านทำไมจึงไม่เอาที่
เรา
อยู่ที่โคนต้นไม้นั่นทำไมจึงล่วงเลยมา
แต่ละ
ท่านอุบาลีท่านเปรียบเปยว่า
แต่ละ
ที่พระพุทธองค์ไปสอนแล้วทำไมไม่เอา
ดูดี
ทำไมจึงล่วงเข้ามาเลยเข้ามาหาท่านแปลว่าท่านนี่เปรียบมันยังยอดไม้
มองดู
กิ่งไม้ใบไม้
รู้สึก
กระพี้ไม้เกล็ดไม้ ไม่มีความรู้อะไรที่มาหาท่านทำไมทำไมจึงไม่ไปหาพระพุทธองค์ท่านอุปลีเปรียบเปย ท่าน
เริ่มรู้สึก
พระสมิก็ว่าแต่ฉันไม่รู้ ผมไม่รู้ผม
หรือ
จึงได้ มาหาท่าน เพราะว่าท่านคงจะเข้าใจท่านคงจะรู้ เพราะผมคิดว่าท่านรู้ผมจึงมาหาท่าน พระอูพระสุมิพระสมิท
ที่ไม่ดี
ว่า พระอุบาลีก็เลยตอบว่าถ้าอย่างนั้นเธอ ท่านตรง จะไปหาไอ้แก่นไม้ท่านจงไปตัดเอาที่
ปัญญา
แก่นไม้ที่โค่น ลำต้นของมัน ที่แก่นหนาต้นไม้ที่ใหญ่หนานั่น
สมุทัย
ท่านที่ไปหาเอาแก่นต้องไปหาเอาแก่นตรงนั้น ไม่ต้องมาหาเอาที่ใบที่กิ่งก้านของมัน ถ้ากิ่งก้านของมันนี่ก็แค่กิ่งก้านของมันไม่มี
จาก
แก่นหรอก
นี่คือ
อืม
อริยสัจสี่
อ่าดังนั้นท่าน อยากรู้ฉันก็จะอธิบาย
หลงทาง
ผมก็จะอธิบายให้ฟัง
ไม่เป็นไร
ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าภัทเทภัททะนั้น
ดี สั่ง
ท่านจงจำเอาไว้เถิดว่าภัทเทภัททะนั้นเป็นอย่างไรความหมายของมันความหมายของธรรมตรงนี้
แล้ว
ภัทเทภัททะนั่นก็ได้ว่า
ผู้เข้าข้าง
สิ่งที่มันล่วงเลยไปแล้ว ก็เป็นอันว่าล่วงเลยไป ไม่ควรที่จะเอามา
นั่นแหละดี
ยึดมาถือ และไม่ควรที่จะไปไขว่คว้าเอา สิ่งที่มันล่วงเลยไปแล้ว
ก็ดีแล้ว
สิ่งที่ล่วงเลยไปแล้วก็เป็นอันว่าล่วงเลยไปไม่ต้อง
เงา
ไปคะนึงไปคิด
ไม่ดี
จะใฝ่คว้าเอาคืนมา
มัวแต่
ไปคิดเอาจะใครจะใฝ่คว้าเอาคืนมานั่นเอาคืนมาไม่ได้ดอก
ตัวเองและ
อืม และ
ยัง
สิ่งอยู่ที่ ตรงที่อยู่ที่ไกลออกไปนั่น คืออนาคตนั่นท่านก็อย่าไปหวัง
สอนตัวเองดีเสียก่อน
ว่าจะ ได้มาถึง มือของเราเพราะว่ามันอยู่ไกลเพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่ไกลตัวของเราออกไป เพราะว่ามันของอนาคต อนาคตนั่นยังมาไม่ถึง เราอย่าไปใฝ่คว้าเราอย่าไปคิดถึงเราจะไปคิดติดตาม เรา
ให้ทำดี
เอามาไม่ได้ดอกเพราะว่ามันอยู่ไกลตัวของเราไปอีก
ไม่เห็นดี
สิ่งที่มันดีที่สุด กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานี่ล่ะ
จึง
อยู่ใกล้ตัวของเรานี่ สิ่งที่ดีขอให้ท่านจงใฝ่คว้าเอา เก็บเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่ในอยู่ใกล้ตัวของเรานี่ สิ่งที่ดีที่สุดที่ได้ใกล้ตัวของเรานี่ก็คือ วันนี้ ทำวันนี้ที่ให้ดีที่สุด
วันนี้
สิ่งนี้ วันนี้ในวินาทีนี้ท่านควรจะทำเอาสิ่งนี้ ให้ดีที่สุดสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานี่ เราจงใฝ่คว้าเอา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานี่ เราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปหวยหา
ยาย
เอาสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และสิ่งที่มันล่วงเกินเคยล่วงกายไปแล้ว ท่านอย่าไปมัวเอาคืนมาเพราะมัน
ให้เป็นดี
ล่วงเลยไปแล้ว เราไม่ควรจะไป ไหวคว้าเอาขึ้นมาอีก เพราะว่ามันหล่นล่วงไปแล้ว ดังนั้น ขอให้ท่านจงทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว สิ่งดีที่สุดที่นี่ก็คือ วันนี้เราต้องทำความดีให้ดีที่สุด เพื่อวันข้างหน้าเรายังมาไม่ถึงเราไม่ต้องไปคิด อยากใฝ่คว้าเอามา เพราะว่ามันอยู่ไกลตัวของเรา วันนี้ เราควรจะทำเอาวันนี้ให้ดี วินาทีนี้
เรียน
ชั่วโมงนี้ หรือวันนี้ เราควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่า เป็นของที่อยู่ใกล้ตัวของเรา
เปีย
ไม่ยันไม่ได้ไกลสุดเอื้อม เราไม่ได้ไปหวังรอคอยเอาอะไรอะไรที่ไหน เราควรทำเอาวันนี้ให้ดี นี่คือเป็นภัทเทภัททะที่พระพุทธองค์สอนให้เรากระทำเอาวันนี้ให้ดีที่สุด
ความว่าง
วันนี้ก็ขนสมควร แก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงใคร่ควร และ
คำอย่าง
จงทำเอา
ว่า
วันนี้ให้ดีที่สุดเถิด สวัสดี